งานร้อยวันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวกันโชซีเรียอาอิตาลีเป็นคู่ระหว่างกาญารี่พบกับฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้นะครับ head to head ก็เป็นทางฟิออเรนติน่าดีกว่านะครับแต่ดีแค่การเล่นในบ้านนะครับถ้าเทียบฟอร์มการเล่นในบ้านของกาญารี่แล้วก็การเล่นเยือนของฟิออเรนติน่านะครับอันนี้คนละเรื่องเลยนะครับเจ้าบ้านกาญารี่เล่นดีมากๆนะครับหกเกมไม่เคยแพ้ใครทีมใหญ่ๆนาโปลี เอซีนะครับ โบโลญญาอตาลันตาไปเยือนไม่เคยผ่านกายารี่ได้เลยนะครับนับประสาอะไรกับฟิออเรนติน่าที่เล่นเยือนไม่ค่อยชนะใครเลย สิบเอ็ด เกมชนะเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นนะครับในการเล่นเยือนของฟิออเรนติน่าวันนี้ งานร้อย ไปกายารี่ได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้นะครับใต้โปรไฟล์ใต้คอมเมนต์หรือปัดขวาคลิกที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้หน่อย